พอเรามีความรักอะถ้าคนเราไปไม่สุดจริงๆอะเราก็จะไม่เลือกที่จะเดินออกมาหรอก เมื่อไหร่ที่เราเป็นคนที่โหยหาความรักตลอดเวลา เราก็จะไปลงความคาดหวังไว้กับอีกคนนึง ถามว่าหมอดูคู่กับหมอเดาไหม เปลี่ยนเป็นคำว่าหมอดูคู่กับการคาดเดามากกว่า ถ้าเขาไม่มีปัญหาเขาไม่มาหาเราหรอก ชื่อนกค่ะ นภัสสร โชติกวณิชก็เป็นยูทูบเบอร์ เป็นหมอดูค่ะ ช่อง Bird Eye View
สวัสดีค่ะทุกคนขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Channel Bird Eye View นะคะ วันนี้มาพบเจอกับนกกันอีกครั้งและแน่นอนค่ะ คลิปนะคะของเราจะออกในทุกๆวันจันทร์
จริงๆแล้วอ่ะ ถ้าแบบไล่ไปแบบไทม์ไลน์ตั้งแต่ต้นเลยอ่ะ มันเป็นเพราะว่าเราอ่ะอกหัก พอเราอกหักปุ๊บอะเราก็รู้สึกว่าเราอยากดูดวง พอเราอยากดูดวงไงค่ะ มันก็กลายเป็นแบบความหมกมุ่นมากๆมากๆมากๆจนเราต้องไปเรียน แล้วพอเราไปเรียนอ่ะ มันก็ทำให้เราแบบรู้สึกว่าไม่อยากรู้ละ แต่ว่าตอนเนี้ยหลงไหลในความแบบเป็นไพ่ยิปซีมากกว่า พอไปไปมาๆเราก็รู้สึกว่า เออ เราอยากเป็นคนที่แบบดูให้คนอื่นมากกว่าอะไรเงี้ย ก็เลยเริ่มแบบมาศึกษาจริงๆจังๆอันเนี้ยเขาเรียกว่าไพ่ยิปซี แต่บางคนก็จะเรียกว่าไพ่ทาโร่หรือว่าเรียกว่าไพ่ทารอตไพ่อะค่ะ จริงๆแล้วอะแต่ละสำรับก็มีความแบบพิเศษของเขาไม่เหมือนกัน ทีเนี้ยไพ่เนี่ยมันจะแบ่งเป็น Minor Arcana แล้วก็ Major Arcana Major Arcana เนี่ยจะเป็นไพ่หลัก ไพ่หลักก็จะมีอะไรบ้าง มีไพ่ที่แบบเป็น main เลย เป็นพวกแบบ The Tower Wheel of Fortune เขาจะเป็นชื่อเฉพาะของเขา แต่ทีนี้พอเป็นไพ่ Minor Arcana หรือเรียกว่าไพ่สำรอง ไพ่เนี้ยก็จะเป็นไพ่คทาดาบถ้วยแล้วก็เหรียญ เหรียญเนี่ยจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเวลา คทาจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการกระทำ ดาบจะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับคำพูดและความคิด ถ้วยเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับความรู้สึก เวลาที่เราดูดวงอะค่ะ เราก็จำเป็นที่จะต้องใช้ไพ่เหล่านี้เป็นไพ่เมนหลักในการบอกสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้น ส่วนไพ่ที่รองลงมาเขาก็จะเรียกว่าไพ่ Oracle ซึ่งไพ่ Oracle อะค่ะ แต่ละตัวก็จะไม่เหมือนกัน อย่างเช่นตัวเนี้ยเขาก็เรียกว่า Romance Angel Oracle Card มันจะเป็นไพ่ในเรื่องของความรัก ก็จะเป็น True Love นะคะ เป็น Playfulness เป็นอะไรเงี้ย ก็จะเป็นไพ่ที่แบบเจาะในเรื่องของความรักโดยเฉพาะ แล้วก็จะมีไพ่ที่เป็นไพ่แบบ Zodiac Card ก็จะเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับพวกราศี สำหรับแบบเวลาที่เราจะถามว่าแบบ เฮ้ย ช่วงนี้มีคนราศีไหนปิ๊งเราหรือเปล่า อะไรเงี้ย เปิดมาได้ไพ่ตัวเองก็หดหู่อยู่ เผื่อแบบได้ราศีตัวเอง อืม
รักตัวเองต่อไปครับ
คือบางคนจะเรียกการรักตัวเองว่าเฮ้ยเราเห็นแก่ตัวหรือเปล่า แต่จริงๆแล้วการรักตัวเองที่ดีอ่ะมันคือการรักตัวเองโดยที่เราเลือกสิ่งที่เรารู้สึกว่ามันเซฟต่อใจเรา แล้วมันก็ไม่ไปเบียดเบียนผู้อื่นด้วย เวลาที่เรามีความรักอ่ะแล้วเราต้องรักตัวเองอ่ะเพราะว่ามันเหมือนกับเมื่อไหร่ที่เราเป็นคนที่โหยหาความรักตลอดเวลา เราก็จะไปลงความคาดหวังไว้กับอีกคนนึง เขาจะต้องเป็นแบบนั้นสิ เขาเป็นคนแบบนี้สิ เขาจะต้องรักเราแบบนั้นสิ แต่เอาเข้าจริงๆอะ มนุษย์เป็นอะไรที่เราไม่มีวันที่จะเปลี่ยนเขาได้ นอกจากเขาเลือกที่จะเปลี่ยนตัวเขาเอง เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อไหร่ที่เรารู้สึกว่าเราเติมตัวเองได้เต็มแล้ว เรามีความสุขกับสิ่งที่เราเป็น มีความสุขกับชีวิตเราแล้ว ต่อให้คนอื่นเนี่ยนะคะ เขาเข้ามาในลักษณะแบบไหนก็ตาม มันก็จะเป็นอะไรที่เป็นองค์ประกอบหนึ่ง หรือเราก็จะรู้สึกว่า เออ เขาเป็นแบบนั้นแหละของเขา แล้วเราก็จะเข้าใจคนคนหนึ่งได้มากขึ้น ด้วยความที่ตอนแรกอะช่องเราอะเปิดจากการที่ให้เขาเห็นไพ่ตั้งแต่ต้น แล้วเราก็ไม่ได้คิดว่าจะให้เขาเห็นตัวตนของเราตั้งแต่ต้น มันก็เลยทำให้คัดคนกลุ่มนึงว่าแบบเออเขาต้องชอบเราจริงๆนะ เขาถึงจะตามไปดูเราใน Instagram อะไรเงี้ยค่ะ ตอนแรกอะไม่เปิดเลย เพราะเรารู้สึกว่ามันจะส่งผลมากกับความเชื่อ เพราะเรารู้สึกว่าเราไม่ได้เป็นผู้หญิงที่แบบแต่งตัวแบบเรียบร้อย แล้วเรายังใช้ชีวิตเหมือนคนปกติ ไม่ว่าจะเป็นไปปาร์ตี้กับเพื่อนไปแบบกินเหล้า hang out อะไรเงี้ยกับเพื่อนตามปกติ หรือแม้กระทั่งแบบใส่บิกินุ่งบิกินี่ลงแบบ Instagram อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเราก็รู้สึกว่าภาพลักษณ์ของหมอดูอ่ะควรจะเรียบร้อย หรือภาพลักษณ์ของหมอดูอ่ะควรจะน่าเชื่อถือ มันก็เลยจำเป็นที่จะต้องให้เขาตามเราจาก YouTube ก่อน จนกระทั่งแบบพอถึงวันนึงเราก็แบบมีเริ่มมี Brand หลายๆ Brand เข้ามาอะไรเงี้ยเขาก็อยากได้หน้าเราไปออก แต่พอเขาอยากได้หน้าเราไปออกปุ๊บเขาก็ไม่รู้ว่าอ้าวคนไม่เคยเห็นหน้าเรานี่ แล้วเขาจะรู้ได้ไงว่าเราเป็นใครเนี่ย มันก็เลยทำให้ค่อยแบบเราค่อยๆเปิดหน้าเรามากยิ่งขึ้น ถามว่าหมอดูคู่กับหมอเดาไหม เปลี่ยนเป็นคำว่าหมอดูคู่กับการคาดเดามากกว่า คาดเดาสิ่งที่จะเกิดขึ้นในอนาคต แต่เราไม่ได้เดาโดยสิ่งที่มันไม่มีมูลเหตุเลย ตัวนกไม่ได้ดูได้แม่นยำกับทุกคนนะคะ บางคนดูดวง general แล้วรู้สึกว่าตรง แต่มาดูส่วนตัวกับนกอาจจะไม่ตรงก็ได้ แต่ว่าสิ่งที่นกจะไม่มีวันทิ้งเขาอะคือนกรู้สึกว่าถ้าเขาไม่มีปัญหาเขาไม่มาหาเราหรอก เพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าต่อให้เราไม่ได้เป็นแม่หมอ แต่เราก็จะเป็นที่ปรึกษากันไปเรื่อยๆ เขามีอะไรก็แบบมาพิมพ์ระบาย มีอะไรก็แท็กมา หรือมีอะไรก็แบบพิมพ์แบบ Instagram มา direct มาอะไรเงี้ย เราค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าแบบมันคือหน้าที่ของเราอะเราไม่ได้รู้สึกว่าเราเป็น เค โอ แอล แค่ branding เท่านั้น แต่เราเป็น เค โอ แอล ของคนที่เขา support เราตั้งแต่ต้น